โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนการโหลดเกม Poke Saga นะครับ ในคอมผมใช้ BlueStacks ในการเล่นนะครับเรามาดูวิธีการโหลดเลย ก็ให้เข้า Facebook นะ อันนี้คือง่ายสุดแล้วนะครับ Facebook แล้วก็พิมพ์ว่า Poke Saga นะ แล้วก็กดเข้าไปในเพจเลย ซึ่งเพจเขาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วคุณดูทางซ้ายนะครับ มันจะมีบอกเห็นไหมว่าถ้าเป็น Android นะ ถ้าเล่นในคอมอ่ะคือผมใช้ BlueStacks เล่นใช่ป่ะ ผมก็มาโหลดเป็นไฟล์ APK วิธีนี้คือมันใช้ได้ทั้ง2อย่างนะครับ ทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมนะ แต่ว่าวิธีนี้คือมันจะยุ่งยากนิดหน่อย คือเราต้องมา ถ้าเป็นของ iOS ใช่ไหม พอเรากดเข้าไปแล้วครับ เนี่ยมันจะมีสอนนะว่าให้ทำยังไง พอเรากดเข้ามาใช่ไหม มันจะดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัติครับ แล้วเราก็ดูได้ว่ามันต้องทำยังไงบ้าง มันต้องไปปิดนู่นปิดนี่ครับ มันจะลำบาก ถ้าสมมติคนทำไม่เป็นนะ แต่มันก็ไม่ได้ยากหรอก ส่วนของ Android ก็เหมือนกันก็คือเป็น APK ก็เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้งได้เลย แต่มันจะมีอีกหนึ่งวิธีครับ ถ้าเป็น Android นะครับ ก็เข้าไปที่ Google Play นะ จากนั้นก็มาทำการค้นหา และพิมพ์ว่า Battleland ครับ แล้วเราก็กดค้นหา นี่ครับ มันจะขึ้นเกมมาเลย Battleland เนี่ยครับ มันจะเป็นรูปอย่างนี้เลย ชื่อก็เป็นอย่างนี้เลย เราก็ดาวน์โหลดมาเล่นได้เลย อันนี้ของ Android นะครับ ส่วนของ iOS นะ ก็เข้าไปที่ App Store ของ iOS แล้วก็พิมพ์ว่า Elf World The Adventure Story แค่นี้ครับ รูปก็เป็นรูปแบบนี้เลย เราก็ดาวน์โหลดไปเล่นได้เลย แค่นี้ คือมันจะง่ายกว่าการดาวน์โหลดไฟล์นะ แต่ถ้าเล่นในคอมใช่ไหมครับ ก็คือโหลดไฟล์แบบเมื่อกี้ มันจะง่ายกว่า แล้วก็เปิด BlueStacks แล้วก็ไปติดตั้ง จะได้ไม่ต้องไปล็อกอินให้มันยุ่งยาก และเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ 6.5 นะ ส่วนหมายเลขเวอร์ชันอ่ะ เป็น 65.0 ประมาณนี้ครับ